โอ้โหโง่ยิ่งมาก พี่พี่รถระเบิด
ยกมือขึ้นครับ หยุดด้วยครับ
จะรอดไปเลยกูวันนี้ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่กูเชื่อวางไหวเว้ย
เออไหวพี่ไหวเนาะ
แต่มันจะพังแล้วพี่ควันดำแล้วมันดูที่ควันนะถ้ารถพังอะ
เออ เออแล้ว
หลุดวะไม่หลุดวะ
แม่งอ่ะไม่เลิก พอตามไม่เลิกเลยพอไอสัตว์พอกำปั้นอ่ะตามกูไม่เลิกจริงว่ะ
จริง
ติดตามเลยอ่ะ ผมบอกอะไรเองด้วยกูกลัวผบ
คือมอไซค์ไม่ต้องกลัวบัมไม่ได้หรอก
สุดเลยไอสัตว์
มึงเอาทุกเสาเลยเนาะพี่เนาะนี่กูว่าพัง
จอดจอด
กูรอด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 กูไหวอยู่ ไม่จ๋าดับเลย
พี่ถ้ารถดับเราวิ่งนะพี่
ต่อยเฮียอะไรอะวิ่งดิ
วิ่งดิ มี taser พันเมตรอ่ะ
จอด
ไม่จอดครับไม่จอดครับไม่จอดครับ ทำไมทำไมผมต้องจอดครับผมผมบอกปั้น
พี่ไปอู่ไปอู่เดี๋ยวกูซื้อกล่องซ่อมพี่ไปอู่แล้วมึงจอดอู่แป๊บนึงแล้วกูไปซื้อกล่องซ่อม
ใช่หรอเขายิงเขายิงได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เขายิงได้ไหมถ้าเรา ได้หรอ
ขอ take สองขอ take สองเออขอ
ยิงได้หรอ
take สอง
เทคสองได้ได้
เออ take สอง take สอง
เทคสองแปลกๆนะเทคสองคุณคุณไอ้สัตว์ ทางไหนกูกูหลงทาง
ตรงไปตรงไปตรงตรงไปพี่ตรงไป
อย่ากูแรงแล้วกูแรงแล้วกูมาแล้วกูมาโอ้โหทางทางอะไรกันวะน่ะ
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปเออนั่นแหละนั่นแหละ เลี้ยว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  มึงจอดรถรอรอกูหน้าเลยนะมึงอย่าเพิ่งขับหนีนะพี่นะ
โอเคโอเคไม่เขายิงตัวกูหรือเปล่าตัวหล่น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 หรือเปล่าหล่นไหม
มึงพูดอะไรอะลิ้นพันอะ
กูพันเลยมึงกูโลกไงเจอบอกกับป้ากูโลก ซ่อมดิซ่อมดิมึงซ่อมดิ
ช่างห้ามซ่อมรถห้ามซ่อมรถผู้ต้องหานะครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ช่าง
ฮะเฮ้ยเอา
โอ้โอ้
ลงจากรถครับ
เอาผบครับผบผบครับทิ้งต่อเออนี่ผบเอา ผบครับขอเล่นขอเล่นด้วยครับผบ
ผบผมไม่เกี่ยวครับผบผมไม่เกี่ยวผบผมไม่เกี่ยว
ลงจากรถครับลงจากรถเลย
บอ take two ผบ take two
ขอเล่นด้วยครับ ขอเล่นขอเล่น ด้วยครับผบ
take two take two
ขอสามสามพันก็ได้ครับ
จะเล่นอะไรครับ คุณจะเล่นอะไร
สามพันก็ได้ครับขออยากหนีครับอยากหนีครับ
ผมได้รับแจ้งมาว่ามีโควิดอ่ะ
อ๋อ
ผมอยาก
คุณหรือเปล่า
อะไรอะไรนะครับ
มีโคเมดอ่ะหนีคดีมาใช่คุณหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผม ใช่ครับไม่ใช่ผม
ใช่ครับใช่ครับผมเห็น
ไม่ใช่ครับ
อาช่วยลงจากรถมาให้ตรวจสอบร่างกายหน่อยเลย
ผมขอหนีได้ไหมครับผบ
จำแพงด้วยครับขออนุญาตตรวจสอบร่างกายท่านครับ
นะครับ นะครับ
ผมเชื่อครับว่าพี่ผมมีของด
มึงน่าชี้กำแพงไอพี่เอ้ย
อ้าวนี่ทีมกฎหมายเนี่ยคุณหลบหนีอะไรอ่ะ
กลัวครับเยี่ยวแตกเลย
ำโอ้โห
โอ้ยเอาเอาเฮ้ย
ขออนุญาตนะครับคุณอนาจารในพื้นที่สาธารณะนะครับ
เอ้ย โอ้ยไม่ไม่ใช่ผมปจีครับผบ ผมปจีครับผบผมปจีครับ ผมปจีจริงๆเมื่อกี้อันไว้นานครับเยี่ยวแตกเลย
ผมจะเจลคุณนะครับ
แล้วผมผม ไม่ครับผมขอผมขอหนีได้ไหมครับผบได้ไหมครับสักรอบหนึ่งก็ได้ครับอยากผมอยากเล่นนะครับผบ
take two ผบ take two หนึ่งนาทีกูไม่เอาผบกูไม่เอานะ
บายบาย
แต่แรง
ช่างซ่อมหน่อย ช่างซ่อมซ่อมซ่อม
รอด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 มันปั้นไม่ตาย
ซ่อมก่อนก็ได้
โหลพี่อาร์ฟได้ยินกูป่ะ
บอสโดนอะไรอ่ะ
พี่อาร์ฟได้ยินกูป่ะ
มึงโง่จังวะมึงอ่ะ
มึงสิพี่
มึงให้กูไปจอด มึงให้กูจอดอู่ทำไม
รถมันจะพังเลยมึงรู้กูไม่ไหวหรอกไม่เป็นไรพี่
กูตกใจด้วยเหี้ยเอายิงกูตกใจเลยเมื่อกี้
กูก็ตกใจดิเทเซอร์แต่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 
ตกใจจัดเลยไม่น่าฉี่ใส่เขาเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้
เทเซอร์ดังแต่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 ไอ้เหี้ย
ฉี่ใส่เขาเมื่อกี้ กูฉี่ใส่พบไอ้สัตว์อย่างฮาเลยเหี้ย
บอส บอสบอส
ไอ้สัตว์ก็ตกจังเป็นที่อะไร ไปไปความเองมึงลงดิมึงแม่งไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ กูเองเจอกันผบเจอกูแค่ในผบไม่ได้เก่งไม่ได้ตึง
เออไปจกใหม่จกใหม่จกใหม่
ล่าสุด จบใหม่ด้วยกูอ่ะ
จะไม่จำซ้ำที่เดิมใช่ไหม
เออ ตลอครับได้หมดครับตลอ ไหนจงไหนจงไหน
อืมหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลดีกว่าหน้าโรงพยาบาลน่าจะไหวกว่า
กูได้หมดอ่ะกูให้ผบเลยสิบผบกำปั้นเลย
กูให้จากสิบคันเลยใช่ไหมรถใหม่ๆอ่ะ
ถ่อ เออเมื่อกี้กู มึงอะโง่พากูไปจอดอู่อ่ะ
ไม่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 
โง่ชิบหายกูโดนจับเลย
ไม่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 
กูทิ้งแม่งมึงแม่งเลยเดี๋ยวก่อนเอาคนใหม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีไหม
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีกูลูกน้องมึงไหมพี่กูถามแค่นั้นแหละ มึงจะทิ้งลูกน้องมึงเหรอลูกน้องในเส้นมึงอ่ะพี่
เวงพอเราไปน้อง
หยุดด้วยครับหยุดด้วย
อะไรครับน้อง
จบไม่ได้วะมันจบไม่ได้หรอ
จกอยู่ครับขอเล่นครับขอเล่นครับจกอยู่ครับขอเล่นเนาะ
อ๋อ ไอ้น้องมึงกูตบไอ้สัตว์เอากูไม่มึงไง
เอาเปล่ามึงอ่ะ
มาดิมึงก็มาดิ
ตัดเจลแน่ไอ้เหี้ย
ปากดีนะคิดนะถ้ามันตลอดไปอยู่แทงแล้วเมื่อกี้ จริง
จริง
เอ้า เอ้าแอปเปอร์ไอ้สัตว์
ขับรถอะไรมึงอ่ะ
แอปเปอร์ทิป
จริง Upper Upper เขาตัวจริงมึงอ่ะปอตัวปลอม
ถูก
อะ โอ
เอ้ามึงขับอะไรกันมารถโอ้ยเหมือนมึงตั้งใจกันนะ
้
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไม่ขับขี่ไม่มีสักคนอะกูดูทรงเอ้ยข้างหน้าพี่ข้างหน้าข้างหน้า
ไหวอะเปล่าวะไอ้เหี้ย ถูก มึงซ่อมก่อน
ถ้าใช้มอไซค์เล่นนี่มันต้อง
อ่าช่างช่างช่างซ่อมแบบช่าง
ทำยังไงอะ
เดี๋ยวเราจับเว้ย
รอเยอะซะด้วยเว้ย
ช่างครับซ่อมเลยครับช่าง
ออกมายังไม่ได้จะทำอะไรเลยนะ
อืม เดี๋ยวเราจับเว้ยเอ้ยอืม อืม จ้างซ่อมครับ
ค่าบริการในอู่ห้าร้อยเอ่อช่างครับเอา
เฮ้ยโดนไล่จังเลยครับ
ผมเอา
ซ่อมนะครับผมช่าง
โดนไล่จังเลยครับผม
ไปดิไปดิลองจกดิพี่
มานี่เลยต่อหน้าเลยกูอะ นี่กูต่อหน้าเลย ใจด้วยกูอะ
กูรู้กูรู้พี่
เก่าพอด้วย
เอ้าไอ้เหี้ยแคสไอ้สัตว์
รู้
ครับครับบอสครับตัวดีบอส
แรงยังว่ามอไซค์อ่ะไอ้เหี้ย
ไม่แรงเท่ารถมึงหรอกพี่เอ้ย <coughs> เหินลงอัพโชว์ดิพี่
แต่ตรงไหนก็ไม่รู้เหินที่เหินก็ไม่รู้เรื่องเลย
มึงก็หามั่วๆซั่วๆไปเถอะ
ไม่รู้จะจุดเหินเลย
แต่มึงขับตึงอยู่พี่
ดาน้อง
ไม่ไม่ทุกเสาเลยอะ
พี่แต่ตึงอยู่แล้ว ยัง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 
เย็ด
งะ สัตว์
เย็ด ฟ้าเจ็ดปะนี่
อยู่แล้วฟ้าเก้ากูอะไอ้เหี้ย
แล้วทีมฟ้าสิบเหินข้ามเหินข้ามตึกสี่ชั้นอะ เย็ดดี หลุดกูว่าหลุด เฮ้ยไม่หลุดว่ะไม่หลุดพี่ตามอยู่
หลุดแล้วไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยหลุดแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่
หลุดแล้ว
กูดูหลังอยู่พี่กูดูหลังให้มึงอยู่ หลุดแล้วไปหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วจกต่อจกต่อ
หลุดแล้วไอ้สัตว์เฉยๆว่ะเฉยๆว่ะกูให้ผบไอ้เหี้ย กูให้สิบผบเลยบอกแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวทำไมมันจะตายอ่ะ
ฮะไม่รู้
ให้กูจกกับพี่เสาเนี่ย
กูเองเวงไม่ต้องยุ่งกับมึง
กูมึงได้สักเส้นไหมเนี่ยพี่
ฮะ
มึงได้สักเส้นอย่างเนี้ย
ไม่เคยได้เลยไอ้สัตว์กูไม่เคยได้เลย
เงินไฟดูดใช่ปะ
ไฟอะ
มึงดวงไม่ดีพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่เสียผบแล้วบ้านเลยจริงกูไม่ต้องหรอกกูเอาจริงอะ นี่รถนี่รถไม่ได้แต่งเลยเนี่ยเดิม
ถ้าแต่งสองร้อยสิบอ่ะ มึงไปเปลี่ยนสีกันไหมพันเดียว
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิเป็นสีไงวะ
มึงให้ช่างเปลี่ยนให้อ่ะจะเอาสีอะไรช่างจะเปลี่ยนให้
สีดำอะ เอาโอ้โหกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเออดูกูไม่เคยมีเขาเลยเหรอวะ
จกต่อจกต่อจกต่อดิ
อะไรจบต่อไม่ได้
เออก็รอมันขึ้นมาก่อน
พ่อมาพ่อมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว
สวัสดีครับผบ ผมไปอีกแล้วผบผมไม่ได้เขาแล้วผบ ผมไปตลอดเลยครับ แต่ผมไม่มีนะผบจริงครับ ไม่มีดวงเลยครับฮะ
อ่ะหนึ่งล้อแล้วกัน
โห
เออมัน
โห หายแล้วน้อง
มันทำไมไม่แตกวะล้ออะ
ไหว ฟังพี่ ไหวจะฟังกู
เอาเฮ้ยยังไม่แตก
อย่างไม่แตก
งงดิผบ งงดิครับผมหลบดิมึงอะ
จอดครับจอดจอดครับยังไม่แตกครับคุณ
ครับผมครับผมจอดครับ
จะให้ยิงยางก่อนพี่เอ้ย
อ่าไอ้นี่เหลี่ยมนะ ไม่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 อัพอัพอย่ามาเหลี่ยม
ไม่เลยครับไม่เลย
อันนี้เหลี่ยมนะ
เอาเอายิงนะครับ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 ยิงนะ
ไม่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 ลงลง
ยิงครับยิงครับยิงเลยครับ โอ้ยอย่าแตกเลยเย้ย ว่าขับโคตรยากเลย กูรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไอ้เหี้ยยางแตกไปร้องแล้ว ความเร็วมันตกอ่ะ ใช่ใช่
ไม่ใช่ผบแล้วบ้านเลยจริง
ไม่เสียบอยบ้านเลยจริงไม่เสียบอยบ้านเลยจริง
โอ้โหโง่ยิ่งมาก พี่พี่รถระเบิด
ยกมือขึ้นครับ
ตลอไม่ไล่ผมหมอทำไมตลอทั้งเซิร์ฟแม่งไม่ไล่ผมเลยอ่ะ
อยู่ด้วยครับ
Upper ขอ หรือฆ่ามึงเฮียฆ่าเด็กกู ตามตัว Upper
กูโดนจริง
ระเบิดไอ้เหี้ย ไอ้ควายเอ้ยตายแล้วมึงอะ มาแล้วจ้า
ไปเลยจ้า ชิบอยกูโดนจับ